อะไรลูก
เขามาส่งแก๊สอะ
เดี๋ยวแม่จัดการเองลูก
ฮะแม่ยกไหวเหรอ
ระดับแม่ ว้าว อุ๊ยพ่อ พ่อ ไม่ไหว ไม่ไหวเลย
อ่า
พ่อเอาไปหน่อย
เมื่อกี้เห็นยกมาตั้งไกลแล้ว
โอ้ ไม่มีแรงแม่ยกไม่ไหว แม่อ่อนแอมากเลยนะพ่อ พ่อยกต่อนะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยพ่อไม่ไหวเลย
โอเคจ้าโอเค ไม่ไหวจ้าไม่ไหว
เป็นเหมือนกันไหมเวลาสามีอยู่แล้วเราเริ่มอ่อนแรงทุกอย่าง ประมาณนี้แหละ